สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รวยด้วยเกษตรยั่งยืนวันนี้เราอยู่ที่เพชรบุรีนะคะ เราจะมาพบกับคุณสมศักดิ์เจ้าของสืบศักดิ์ฟาร์ม เราจะมาดูซิว่าคุณสมศักดิ์เนี่ยเขามีเทคนิคอย่างไรในการที่จะเลี้ยงไก่เนื้อให้มีอัตราการรอดและอัตราการแลกเนื้อได้สูง เดี๋ยวเราไปพบกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรายืนอยู่กับครอบครัวของพี่สมศักดิ์เจ้าของสืบศักดิ์ฟาร์มนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องว่าพี่สมศักดิ์เนี่ยเขาเลี้ยงไก่เนื้อมาหลายปีแล้วกี่ปีแล้ว
10 ปีครับ
ค่ะ10 ปีแล้วเหรอคะไหนพี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิว่า10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่มีกี่โรงเรือนคะ
ที่แรกก็มีหนึ่งโรงเรือนก็ทยอยสร้างมาเป็น3โรงเรือนนะครับ
พื้นที่มีกี่ไร่คะ
10 ไร่
อ๋อ10 ไร่ค่ะแล้วไงคะ3 โรงเรือนแล้วก็ก่อนนั้นน่ะพี่ทำอะไรมาก่อน
ทำนา
อ๋อแล้วนึกยังไงถึงได้มาเลี้ยงไก่คะ
ก็พอเลิกจากทำนาผมไปทำปั๊มน้ำมันก่อน
ค่ะ
แล้วก็ ไม่9 ปีก็พอดีเขามา เต็กต่อผมก็เลยต้องมาเลี้ยงไก่
อ๋อมาเลี้ยงไก่ครั้งแรกนี่ก็คือทำทั้งหมดสามโรงเลยหรือว่า
ทำทีละโรงเรือน
ทีละโรงโรงแรกนี่ใช้พื้นที่ในการเลี้ยงเยอะไหมคะ
กว้าง 22 คูณ 104ครับจุไก่26,000ครับ
ตอนนี้มีไก่ทั้งหมดกี่แสนตัวคะเป็นแสนไหมหรือว่าเป็นกี่หมื่น
เกือบแสนครับ
เกือบแสนอ๋อ
90,000 กว่า
90,000 กว่าตัว แล้วการเลี้ยงไก่เนื้อเนี่ยให้อัตราการรอดสูงเนี่ยนอกจากที่จะต้องใช้อาหารอะไรยังไงเดี๋ยวช่วยเล่าให้ผู้ชมฟังคร่าวๆหน่อย
อาหารเนี่ยบริษัทเขาก็จัด เตรียมมาให้ยาเขาก็จัดเตรียมมาให้สายพันธุ์เขาก็จัดเตรียมมาให้แต่ว่าเรามาใส่เทคนิคการเลี้ยงว่าเรื่องดูแลอุณหภูมิในโรงเรือน
ค่ะ พี่สมศักดิ์คะ แล้วเมื่อสักครู่พี่บอกว่าที่สำคัญเคล็ดลับก็คือจะต้องดูแลเรื่องอุณหภูมิมันเกี่ยวกับการอัตราการรอดและการเติบโตพี่ทำยังไงบ้างคะ
ครั้งแรกผมก็ใช้ ฝ้า PE
PE ธรรมดาเนี่ยค่ะทั่วไปค่ะ
ครับครับที่หลังมันพอมาสร้างหลังใหม่ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้ แอโรฟอยล์ของซินเต็มใหญ่แล้วก็มันควบคุมอุณหภูมิได้ดีขึ้น
อ๋อ ค่ะ
และผมก็ พอหมดอายุของ PE ผมก็ไปเปลี่ยนเป็นแอโรฟอยล์
แล้วพี่ไปรู้ได้ไงเขาจากเด่นใหญ่เนี่ยจากบริษัทเด่นใหญ่เนี่ยว่าเขามีฟอยล์ดีแอโรฟอยล์ดีอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็ไปอ่านเจอในหนังสือวิทยาศาสตร์สัตว์บก
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็เลยลองมาใช้หลังก่อน
ใช้เวลาตัดสินใจในการเปลี่ยนนานไหมคะจากที่ความคุ้นเคยในการใช้
รุ่นนั้น
EP
มันไม่มีใครให้ปรึกษาหรอกแต่ว่าเราดูจาก
ค่ะ
ภาพดูจาก ความเหมาะสมการติดตั้งการติดอะไรแล้วเราก็เลยตัดสินใจเอา
ค่ะ
ว่ามันน่าจะคุ้มกว่าดีกว่าทำง่ายกว่า
อ๋อแล้วพอผลลัพธ์เป็นยังไงคะพอพี่สั่งมาใช้แล้วการติดตั้งมัน
ก็ การติดตั้งก็ง่ายกว่าแล้วก็มันจะไม่มีการไม่ต้องซ่อมบำรุง
ค่ะ
ก็คือ ใน 7-8 ปี9 ปีที่ผมใช้มา9 ปีแล้วแต่ใน
โอ้เก้าค่ะ
7-8 ปีรับรองว่า ไม่ต้องซ่อม
แล้วอยากจะถามว่าการติดตั้งเนี่ยค่ะมันยากยังไงไหมคะ
ติดตั้งง่ายมากครับ
ต้องจ้างช่างมาอะไรอย่างนี้ไหมคะ
แค่ ไม่อะครับ แค่เราเย็บติดต่อกันแล้วก็ขึ้นไปใส่ข้างบน
หมายความว่าพี่ก็ทำเองได้เลยอย่างนี้เลย
ก็ทำกับหลานชาย
ยังไม่ได้คุยถึงเรื่องครอบครัวเลยนี่คือ
อ๋อนี่ภรรยาผมครับ
ภรรยา คุณอะไรคะเนี่ย
กัญญารัตน์ครับ
คุณกัญญารัตน์อันนี้คือ
ลูกสาว
ลูกสาวน้องอะไรคะ น้องเล็กอ๋อค่ะแล้วนั่น
เล็ก ครับ หลานชาย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อหลังสัน
รังสรรค์คือนี่เป็นทีมงานของพี่สมศักดิ์หมดเลยเหรอคะโอ้โหนี่ถือว่าเป็นครอบครัวที่แบบช่วยกันมาดูแลในการ
ครับ
ที่จะเลี้ยงไก่ ไอเนื้อนี่ใช่ไหมคะ
เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่เราจะต้องรักอ่ะ
ค่ะให้พี่สมศักดิ์เล่าว่าเมื่อเราเตรียมเล้าเสร็จแล้วเนี่ย เราขั้นตอนการ บริษัทเนี่ยเขาจะเอาลูกไก่มาลงใช่ไหมคะ
เขาเอาลูกไก่มาให้เอายามาให้
ค่ะ
แล้วก็อาหารมาให้
ค่ะ
ครับ
ลูกไก่นี้เราพอเข้าฟาร์มปุ๊บเราต้องทำยังไงกับเขาบ้างคะ
เราก็ต้อง
ค่ะ
อบให้อุณหภูมิ
ไฟกี่องศาอะไรยังไงคะ
34 องศาตั้งแต่วันแรกอะ14 องศาแล้วค่อยๆลดลงมา
ค่ะ
ลดลงมาเรื่อยๆ ให้ได้7 วัน
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็ให้วัคซีน
ค่ะ
แล้วก็ ให้ยาเสริมเข้าไป
ค่ะ
แล้วก็ให้วัคซีน
กี่วันค่ะกี่วันประมาณ
7 วันให้วัคซีน
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
อ๋อค่ะ
12 วันให้วัคซีนครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ 18 วันให้วัคซีนครั้งหนึ่งครั้งสุดท้าย
อ๋อ
หลังจากนั้นก็ หยุดยาที่21 วัน
ค่ะแล้วอาหารนี่ให้วันละกี่รอบคะ
อาหารก็มันเดิน auto feed อยู่แล้วไงแต่ว่า มันอยู่ที่ว่าพอมันโตขึ้น ถ้าเราคุมอุณหภูมิได้มันก็จะไม่ค่อยสุ่มเสี่ยง
อ๋อค่ะวิตามินเนี่ยพอหลังจากนั้นกี่วันจะต้องให้กี่ครั้งคะ
ครับ
หรือต้องให้ไปตลอด
ผมไม่ค่อยได้ให้ทีอ่ะ ผมไม่ค่อยได้ให้ทีอ่ะก็ให้2
ค่ะ ค่ะ
วันติดเว้นไป3 วันเว้นไป4 วันแล้วก็ให้อีก2 วันอะไรเงี้ยคือถ้าให้มากๆมัน
ค่ะ
มันถ่ายนิ่ม
คือหมายความว่า
ถ้าให้วัคซีนกินติดต่อกันไม่หยุดเลยอะไรเนี่ยมันจะถ่ายแล้วมันจะถ่ายนิ่ม
ค่ะ ถ่ายนิ่มอ๋อหมายถึงขี้
คือ
<laughs> โอเค
มันจะถ่าย
ค่ะ ค่ะขี้ไก่มันจะนิ่มจะเหลวอ๋อแล้วระหว่างที่ไม่ให้ยาเนี่ยไก่มันจะมีปัญหาอะไรไหมคะในการที่ว่าเราจะต้องดูแล
นิ่มเป็นเหลว มันก็มีพอหลังหยุดยามันก็มีตายมั่งอะไรมั่งแต่เราก็ ต้มยา ฟ้าเสริมฟ้าทะลายโจร
เสริม
ให้กินมั่ง
อ๋อ ตอนนี้เริ่มมีสมุนไพรเข้ามาบ้างแล้ว
เพราะว่าเขาไม่ให้กินเคมี
อ๋อเขากลัวสารตกค้าง
เราก็ต้องเขากลัวสารตกค้างเราก็กินสมุนไพรได้แต่เราต้องเสริมช่วย
อ๋อค่ะ ค่ะ
ไป
บ้าง
บ้าง
ค่ะ เป็นหลักก็คือฟ้าทะลายโจร
ครับเป็นหลักก็คือฟ้าทะลายโจรเป็นหลักแล้วก็พวกนมราชสีห์พวกขมิ้นชันอะไร
ค่ะ อะไรนะคะนมราชสีห์
นมราชสีห์
มีประโยชน์ยังไงคะ
มันช่วยรักษาพวกกระเพาะลำไส้
ค่ะ
พวกลำไส้อักเสบต้มไปกับฟ้าทะลายโจรลดไข้ก็กินตอนนั้น2 วัน
สมุนไพรนี่ใช้2ตัวแค่นั้นเลยคะสอง
ให้ 2ตัวมันมีดอกกานิกาก็มีแต่ว่าถ้ามีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ใส่
อ๋อค่ะอ๋อมีดอกกานิกาด้วยนะคะดอกกานิกานี่ช่วยเรื่องอะไรนะคะ
บกหัวใจแล้ว
เป็นสมุนไพรที่ปลอดภัย
คือ ไม่ต้องซื้อ
นะคะ ไม่ต้องซื้อแถมทำให้ไก่ของเราเนี่ยมีการสร้างภูมิคุ้มกันในตัวของเขาเองในระยะเวลา10ปีที่พี่เลี้ยงมาเนี่ยหมายความว่าที่พี่ทำอย่างนี้เนี่ยแล้วได้ผลลัพธ์ดีอัตราการตายเนี่ยน้อยมากใช่ไหมคะ
สำคัญ คือ ครับอัตราการตายน้อยมาก
นี่ประสบกับตัวเองเลยก็เลยมาแนะนำหรือว่ามาบอกต่อได้ว่าสมุนไพรไทยใช้ได้ผลจริงๆ
ครับ ครับใช้ได้ผลแล้วก็
และไม่มีสารตกค้าง
ไม่มีสารตกค้างนั่นคือระหว่างเลี้ยงแต่ในระหว่างเลี้ยงนั้นมันอยู่กับว่า
ค่ะ
ถ้าอุณหภูมิในคอกเราคุมไม่อยู่เอาไม่อยู่มันก็สูญเสีย ได้
อ๋อค่ะ
สูญเสียตายได้
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่สมศักดิ์จะเน้นให้กับ เพื่อนหรือว่าผู้ที่เลี้ยงไก่เนื้อเนี่ยได้ตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญคือการควบคุมอุณหภูมิในฟาร์มไก่นะคะอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะคะซึ่งหลายท่านอาจจะมองว่าเราแค่
ก็
ดูว่า เลี้ยงอาหารดีวิตามินดีแล้วไม่พอ
ไม่พอ
ค่ะอุณหภูมินี่สำคัญ
สำคัญมากครับอุณหภูมิยิ่งไก่ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยถ้าอุณหภูมิคุมไม่อยู่หรือว่าเกินนั่นมันก็จะสูญเสีย
ค่ะ ค่ะ
ตาย
อ๋อค่ะ
ถ้าเราคุมอุณหภูมิได้ โดยการที่ว่า ด้วยการจัดการของเราหลายๆอย่าง ลดความร้อนจากเพดานจากฝ้า
อย่างเช่น Aerofoil ของเด่นใหญ่
ครับที่ผมซื้อ
บริษัทเด่นใหญ่มันค่ะแสดงว่าคือเราเป็นเกษตรกรที่ใช้จริงแล้วก็สามารถจะแนะนำเพื่อนเกษตรกรรายอื่นได้ว่าถ้าท่านจะเป็นผู้เลี้ยงมืออาชีพจริงๆท่านต้องให้ความสำคัญกับการควบคุมอุณหภูมิ
ครับ ใช้จริง มันง่ายประหยัดต้นทุนทนทานนะ
ทนทานด้วยค่ะ
ครับคือไม่ถามว่าไม่ต้องซ่อม
ค่ะ ทนทานนี่ใช้กี่ปีคะ
ผมใช้มา9 ปีแล้วอยากจะพาไปดู
ค่ะ นี่ วันนี้พี่สมศักดิ์พาเดินดูของจริงเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ครับครับเนี่ยของจริงเลยครับ
นี่เป็น อ๋อ
เนี่ยภาพฟอยล์ของ
พอดีวันนี้พี่สมศักดิ์มีตัวแทนของบริษัทเด่นใหญ่เข้ามาด้วยเนี่ย
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
อ๋อเหน่งค่ะ
ค่ะวันนี้มาที่นี่เพื่อ
อ๋อพอดีว่าแวะมาเยี่ยมพี่สมศักดิ์อะค่ะ
อ๋อค่ะ
ว่าตอนนี้มีปัญหาอะไรไหมคะจากการติดตั้งที่ทำไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับติดตั้งง่ายแล้วก็ดูแลง่ายดูแลไม่ต้องไปดูแลอะไรมันเลย
อ่า
ค่ะ
เนี่ย
แล้วอุณหภูมิก็คือ
เก้า อุณหภูมิ
ลดลงเนาะ
ก็มันก็ลดลงแล้วก็ คลายตัวเร็วหรือว่ามันไม่มีความร้อนสะสมครับ
นี่พี่ใช้มา 9 ปีที่บอกเนี่ยเหรอคะ
ใช่
ครับเนี่ย9 ปีเนี่ยระหว่าง
โอ้ยคุณเน่งเยี่ยมเลย
ใช่ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
ระหว่างรอยต่อเนี่ย
อยาก นอกจากคุณสมบัติที่บอกว่ามันจะทำให้คุมอุณหภูมิได้แล้วเนี่ยให้คุณเน่งพูดเลยค่ะว่านอกเหนือจากนี้เนี่ย คุณสมบัติมันมีอะไรพิเศษกว่านี้
ก็คือถ้าใช้ตัวของแอโรฟอยล์นะคะมันจะไม่ลามไฟ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ว่า
มันจะไม่ติดไฟ
ถ้าต่าง ใช่ไม่ลามไฟค่ะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็อายุการใช้งานก็นาน
ค่ะนี่เขาใช้มา9
ค่ะ
ปีจริงๆแล้ว
ใช
9
คุณเน่
่
ปีครับ
งคิดว่ากี่ปีคะเนี่ย
มันอยู่ที่การติดตั้งของลูกค้า ถ้าถูกติดตั้งตามการใช้งานจริงที่ทางบริษัทแนะนำไปจะมีอายุการใช้งานได้ยาวมากค่ะ
ค่ะคุณเน่งคะเราจะติดต่อได้ยังไงคะถ้าเขาสนใจจะติดแบบของพี่สมศักดิ์อย่างเงี้ยค่ะ
ติดต่อได้มาทางที่บริษัทได้เลยค่ะติดต่อตามช่องทางข้างล่างนี้เลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่สมศักดิ์คะแล้วนี่ติดไว้ทำไมคะเนี่ย
อ๋ออันนี้ตัวชิ่งลมครับพอลมมันปะทะแล้วมันก็จะลงล่างโดนตัวไก่ทำให้ไก่ได้ความเย็น ได้ความเย็นได้แรงลม
อ๋อ ค่ะนี่ต้องติดรอบเลยใช่ไหมคะ
ก็ติดเป็นระยะระยะระยะตรงไหนที่ไก่มันอยู่เยอะเราก็ติดเข้าไปมันก็
ช่วยได้
จะช่วยให้ลมโดนตัวไก่ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราออกไปคุยกับพี่สมศักดิ์ข้างนอกสุดท้ายนี้ก็อยากจะให้พี่สมศักดิ์และครอบครัวนะคะให้กำลังใจ สำหรับคนที่เลี้ยงไก่เนื้อด้วยกันนะคะ
ก็ให้กำลังใจสำหรับคนที่เลี้ยงไก่เนื้อด้วยกันให้มีกำลังใจสู้ๆทุกคนที่ผ่านโควิดมาด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคน รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ผมพูดไปขอให้ ใส่ใจอย่าละทิ้ง
ค่ะ
แล้วจะประสบความสำเร็จกันทุกคนครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะ
ขอบคุณครับผม